ก็สวัสดีนะคะYouTube นะคะ ช่องวงศิริชอบรีวิวนะคะสำหรับใครที่ถามมาเยอะมากเนาะทุกคนเลยนะคะ ที่ถามว่า เอ้ยทำไมเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้นะคะโอเคนะเดี๋ยวจะเชื่อมต่อให้ดูนะคะอย่างแรกเลยเนาะนะคะ เราก็เปิดเครื่องอันนี้ก่อนเลยนะคะ เปิดเครื่องปุ๊บแฟลชไฟก็จะขึ้นสีเขียวนี้เนาะทุกคน ต่อมานะคะเราจะเข้านะคะ เราจะเข้าแฟลชนะคะแอปแฟลชของเราเข้าแฟลชปุ๊บโอเคเข้าไปที่คำว่า Booking ค่ะนะคะ แล้วก็กดคำว่า Print Barcode เล็กนะคะ ถ้าเรามีรายชื่ออยู่แล้วเราก็ไปกดตรงนี้โอเคไหมถ้าใครไม่มีก็สามารถที่จะก๊อปมานะคะโอเคงั้นวางปุ๊บตอนนี้นะคะเราก็เปิดบลูทูธเลยนะคะ เปิดตอนนี้เลยนะทุกคนกดปุ๊บแป๊บนึงนะกดนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดปริ้นเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าบางคนมันยังไม่เชื่อมต่อเนาะไม่ต้องไปมัวกังวลว่าเอ้ยทำไมบลูทูธมันขึ้นอย่างนี้แต่ทำไมมันไม่ขึ้นเชื่อมอะไร ไม่มีปัญหาค่ะ เรากดปริ้นเลยนะคะพอกดปริ้นปุ๊บเดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งค่อยๆพาจากเครื่องปริ้นรบกวนตรวจสอบว่าเครื่องปริ้นกระดาษหมดหรือแบตเตอรี่ต่ำเราก็มาดูเป็นไหมไม่เป็นเราก็กดยืนยันเราก็กดไปปริ้นมันจะขึ้นมาแฟลชทอย1068นะคะ แล้วก็กดเชื่อมเลยตรงนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นมันก็จะปริ้นออกมาแล้วทุกคนเห็นไหมนะคะ เพราะอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่จำเป็นที่สุดก็คือว่าห้ามเปลี่ยนชื่อนะคะ ห้ามเปลี่ยนชื่ออีตัวเป็ดนี้ที่มันจะเปลี่ยนว่าตั้งชื่ออะไรเงี้ยไม่ต้องนะคะ ให้เอาเป็นชื่อดั้งเดิมของมันเลยนะคะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของวงศิริชอบรีวิวด้วยนะคะทุกคน ก็ต่อมาจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่รีวิวว่าซื้อแฟลชทอยตัวนี้มาเนาะสำหรับใครที่สงสัยนะคะ ว่าทำไมบลูทูธเชื่อมต่อไม่ได้ ลองทำแบบที่เขาทำนะคะ ว่าได้ไหมนะคะ ถ้าไม่งั้นก็ลองปิดเปิดเครื่องใหม่นะคะ แต่วิธีนี้คือได้ที่สุด แล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งคือต้องตั้งค่านะคะ ต้องตั้งค่าที่อยู่ของเรานะคะสำหรับผู้ส่ง อันนี้คือลืมไม่ได้เลยต้องตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะคะ กดไปตรงนี้นะ ที่เพิ่มชื่อที่อยู่อะไรเนี่ยแหละค่ะนะคะ ตรงนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ ต้องมีที่อยู่ผู้ส่งถึงจะเชื่อมต่อแล้วปริ้นได้นะคะ โอเคค่ะ งั้นฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ